สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขัน PP Premier League 2021 กันนะ ตอนนี้เราเข้าสู่เกมวีคที่ 3 กันแล้วนะ วันนี้มาชมเกมนี้กันนะ เป็นการพบกันนะ เป็นบิ๊กแมตช์เลยนะ เป็นการพบกันนะ ระหว่าง Juventus นะ เปิดบ้านต้อนรับ Manchester United นะ เดี๋ยวมาชมเกมนี้นะว่าจะลงเอยจะมีบทสรุปเป็นอย่างไรกันนะ ก็การแข่งเราเข้าสู่วีคที่ 3 แล้วเรามาดูผลงานของทั้งคู่กันสักหน่อยว่ามีโฉมหน้าตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะ2 วีคที่ผ่านไป Manchester United ทำได้ดีกว่า อยู่อันดับ 8 นะตอนนี้มีอยู่ 3 คะแนนนะสำหรับ Manchester United ส่วนทางฝั่งเจ้าบ้าน Juventus นั้นอยู่อันดับ 13 นะ ก็ตามอยู่แต้มเดียวฮะตอนนี้มีอยู่ 2 คะแนนนะ ก็เพิ่งแข่งกันไป 2 วีคก็ยังตัดสินอะไรกันมากไม่ได้ก็ต้องติดตามลุ้นกันไปยาวๆว่าจะเป็นอย่างไรนะ กับการแข่งขัน PP Premier League 2021 ของเรานะ ก็มี 20 ทีมแกร่งนะมาแข่งกันในลีกเดียวกันนะ มาดูนะว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์นะ ติดตามรายละเอียดต่างๆได้นะใน Facebook Page PP Premier League นะ ก็มาดูชมหน้าตารายชื่อรายนามของ Juventus กันนะว่ามีใครกันบ้างนะก็ตามที่ได้เห็นนะ แน่นอนนะนำหน้ามาโดยคริสเตียโน โรนัลโด CR7 ของเราอะ พร้อมจะล่าตาข่ายอีกฝั่งแน่นอนนะ ส่วนทางฝั่ง Manchester United ก็มีเดวิดเดเกียนะ เฝ้าเสาคอยป้องกันลูกไว้นะ ส่วน กองหน้าวันนี้ ด้านหน้าก็มีบรูโน่ เฟอร์นันด์นะแรชฟอร์ดนะ แล้วก็มีมาซิยาวะ พร้อมที่จะล่าตาข่ายทางฝากฝั่งเจ้าบ้านนะ แล้วก็เกมเริ่มต้นทันทีฮะฝั่ง Juventus เริ่มต้นเขี่ยเปิดเกมกันไปก่อนแล้วฮะจะบุกจากซ้ายไปขวาของทางหน้าจอกันเลยฮะ มาดูเกมนี้กันนะว่าจะเป็นอย่างไรฮะใครจะเป็นผู้ชนะและคว้า 3 แต้มไปฮะหรือว่าจะ ฝีมือเท่าเทียมเสมอกันแบ่งแชร์แต้มกันไปฝั่งฝ่ายละ 1 คะแนนก็ต้องมาดูนะว่าจะเป็นอย่างไรฮะ Juventus ครองบอลกันก่อนนะตอนช่วงแรกเคลินี่ฮะมาที่แรมซี่ เลี้ยง ลำเลียงพาบอลไปกลับมาก่อนที่อาตูฮะมาถึงกัวดาโด วิ่งลากกระชากมาเอง บอลไปที่อาตูตอนนี้ไปถึงลาบิโอ กลับไปที่เคลินี่ ก็ยังคงเป็นการครอบครองบอลโหแล้วเปิดข้ามสวนมาที่ โคตาโดเติมมาทางขวาล็อกไปล็อกมาในกรอบเขตโทษพยายามจะหาจังหวะส่งให้เพื่อนยังหาไม่ได้แต่ยังคงครองมาได้ดีหัวกลับยาวมาก่อนนะที่เดลิดนะ เดลิท เลี้ยงมาโถลูกนี้พยายามจะแตะกระชากผ่านไป แต่ก็เป็นบอลทุ่มของ Juventus อยู่ฮะ โกโดทุ่มไปที่ ดีเวล่าผมมีแตะบอลสวยฮะ บอลถึงอาตู ตูข้ามยาวไปฝากซ้ายกันบ้างที่เอลินี่ ให้อเล็กซานโดรเลาะริมเส้นซ้ายมา แล้วข้ามมาโอ้แต่ว่าไปตกถึงเท้าของ Manchester United แต่ได้เพียงแป๊บเดียวฮะเอาแต่ว่าได้ยาวนะแรชฟอร์ดได้มาเอาแล้วก็ชากจะโต้กลับมาอย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหนฮะแรชฟอร์ด พาบอลมาบังไว้และกลับไปที่มาติชแตะให้ มาเซียล จิ้มให้แรชฟอร์ด บ็อกบาได้บอลมา เป็นบอลของบรูโน่ ฟานันเลี้ยงเข้ากรอบเขตโทษพักก่อนมาถึงมาติชแตะตรงนี้ให้มาเซลจะพลิก อย่างเป็นบอลโนนเอาลูกนี้ไหลยาวมาแต่ว่าลึกไปหน่อยฮะไปเข้ามือของเชสนี่เก็บบอลไว้ได้ก่อนแล้วฮะ เชสนี่เล่นต่อมาถึงเดลิท เล่นให้อาตู เลี้ยงมาส่งถึง ดีบาร่าข้ามสั้นๆให้คริสเตียโนโรนัลโด ลาบิโอไปถึงเคลินี่ Juventus กลับมาครอบครองบอลกันต่อฮะ อาตู ข้ามมาโกลาโด โกลาโดเลี้ยงมาเลาะริมเส้นขวามาแล้ว กลับไปก่อนที่อาตูก็ดูเหมือนเป็นการเล่นที่เรามัดระวังกันทั้งคู่ฮะบอลยังไม่ได้ถึงขั้นรุกกันมากครับ ของบอลกันอย่าง ระมัดระวังแล้วตรงนี้จะได้โอกาสยิงหรือเปล่าแต่ว่า Manchester United แย่งบอลได้แล้วจะโต้กลับมาป็อกบา จิ้มให้บรูโน่ เลี้ยงมา ลูกนี้ไหลมามาเซียลเข้ากรอบเขตโทษจะล็อกเพื่อยิงแต่ยังไม่ได้แล้วก็เป็น Juventus เคลียร์ออกไปก่อนนะออกข้างไป เป็นบอลของ Juventus นะลาบิโอ ยาวขึ้นหน้ากะให้ ควาดราโดที่เป็นเป้าแต่ว่า Manchester United ก็เก็บบอลได้แล้วจะโต้กลับมามาติช เล่นให้มาเซียล ไปถึงบรูโน่ เลี้ยงมากลางที่มาเซียลพลิกนี้อาจจะส่งเข้าในแต่ว่า โดนเคลียร์มาได้ฮะ Juventus ก็เอาบอลมาครองต่อฮะจะโต้กลับไปกันบ้างโบนุชชี ก็ ต่างฝ่ายต่างครองบอลกันได้สนุกสนานเลยฮะแต่ยังไม่ได้มีโอกาสยิงใดๆกันนะ ก็ต้องมาดูนะว่าใครจะได้ยิงก่อนและลูกนี้โรนัลโดขึ้นมาข้ามลูกนี้ไม่ดีโดนดักไว้ได้แล้วก็เป็นบอลของ Man United กลับมาที่ เตเลสนะ เตเลสเล่นกับมาติช
Matic.
มาติชกระดกข้ามมาซิยาลตั้งโขกนิ่มๆให้บรูโน่ บรูโน่กลับมามาซิยาลแต่ว่าส่งสั้นแบะโดนฉกไปได้ เป็นบอลของ Juventus นะแรมเซ่ ยาวไปด้านหน้ามีอเล็กซานโดร เก็บได้อเล็กซานโดรพันจะล็อกเข้าในแต่ว่าทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ฮะโดนแย่งมาแต่ก็ยังคงเป็นบอลของ Juventus นะแรมเซ่ มาที่ โรนัลโดบังไว้มาที่ลาบิโอ
Here's Ronaldo.
คริสเตียโน โอ้คริสเตียโนโรนัลโดโดนฉกบอลไปแล้วและ Man United จะโต้กลับมาลูกนี้สวยมาทางรัสฟอร์ดมาจู่โจมทางด้านซ้ายแล้วก็ชากหนีคิเอลินี่ไปได้รัสฟอร์ดด้วยความสดความเร็วกลับมาก่อนที่เตเลส นะเตเลสเลี้ยงไป จิ้มให้บรูโน่ลูกนี้มาถึงมาเซียลหลุดมาแล้วยิงจอนี้ครับเรียบร้อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนำทางฝั่งเจ้าบ้าน Juventus ไปก่อนแล้วโดยแองโทนีมาเซียลแฟนผีได้เฮงก่อนนะทีมเยือน เป็นจังหวะลำเลียงลูกพามาเข้าทำอย่างสวยงามจริงฮะและสุดท้ายได้จบโดยมาเซียลเดี๋ยวมาดู ย้อนหลังกันอีกสักครั้งฮะลูกนี้ แรชฟอร์ดนะแตะให้ เป็นบูโน่นะแตะให้มาเซียล ได้ดวลตัวตัวกับเชสนี่ลูกนี้ก็ยากเยอะที่จะเซฟเหยียดขาเกือบจะเซฟได้เหมือนกันนะแต่ก็ทำไม่ได้ฮะ ลูกบอลก็เลยถูกส่งสู่ก้นตะข่ายทำให้ ผีแดง Manchester United บุกมานำกันก่อนแล้วมานำ Juventus ที่รังเหย้าของ Juventus ก่อนแล้ว1-0ไปแล้วฮะ ก็ Juventus 0แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1นะชื่อทีมของ Juventus อาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยนะเพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะ ฟีฟ่า 21 เลยต้องใช้เป็นชื่อนี้แทนนะแต่ก็รู้นะในฐานะว่าเป็น ทีมแกร่ง Juventus แต่ตอนนี้โดนนำไปก่อนแล้ว ซึ่งดูจากเปอร์เซ็นต์ครองบอลที่ขึ้นมาให้เห็นก็ Juventus ครองบอลมากกว่านะ 65% จัดกันไปแล้วแต่ว่า โดน Man United ที่ครองไว้ 35% ขึ้นนำไปก่อนนะ แล้วก็บุกขึ้นมาแล้วแมนยู มาเซียล เลี้ยงลุยมาคนเดียวโอ้แต่ว่าก็ยากนะที่จะมาคนเดียวโดนแย่งไปได้และ Juventus จะโต้กลับไปกันบ้างโรโดเล่นกับลาบิโอ ข้ามมาโล่งๆอ้าวโกราโดมาทางขวาโล่งเหมือนกัน โรโดกลางที่โรนัลโดโอ้ไหลสวยให้แรมซี่จะเลี้ยงเข้าหมุนพลิกยังไงจะได้ยิงหรือเปล่าแต่ลูกนี้ก็บอลไปเป็นของโอ้แต่ว่า กรรมการเป่าฟาวล์นะ เป็นโอกาสได้ลุ้นของทางฝั่ง Juventus โอ้โหแล้วก็เป็น ฟรีคิกระยะทำการแล้วก็มีเขาคนนี้เจ้าเดิมมายืนกลางขารอจะตะบันปั่นลูกนี้เข้าไปมาดูนะว่าจะเป็นประตูเลยหรือเปล่ากับฟรีคิกของ CR7 ลูกนี้นะ โรโดหลอกก่อนแล้วเป็นโรโดยิงเข้าไปโอ้โหนี้ไปตรงตัว แล้วซ้ำไม่ดีโอแต่ว่าไม่เข้ากรอบโอ้โหเดกายืนได้ถูกที่มากนะโรโดยิงไปตรงกลางประตู เดกา ปัดป้องปฏิเสธไว้ได้ฮะ ก็เลยรอดตัวไป โอ้โหแล้วก็ หมดเวลาแล้วกับจังหวะสุดท้ายเป็นจังหวะนี้ฮะ จังหวะฟรีคิกของโรโดแล้วก็เป็น Juventus 0 Manchester United 1นะเดี๋ยวพักครึ่งกันสักครู่ก่อนมาชมเกมมันกันต่อแน่นอนนะ ก็ไม่รีรอใดๆฮะมาเริ่มครึ่งหลังของเกมนี้กันต่อฮะ Juventus พบ Manchester United นะตอนนี้ Man United นำไปก่อนแล้ว1-0นะ เดี๋ยวมาอัปเดตตารางคะแนนกันให้ดูอีกสักรอบสำหรับ ผู้ชมที่มากันภายหลังนะ ก็ตอนนี้แข่งกันไป2 วีคแล้วนะซึ่ง Man United อยู่อันดับ8นะมี3แต้มส่วน Juventus อันดับ13มี2แต้มนะ แล้วนี้ Man United บุกมาถึงกรีนวูดโคเข้าไปแต่ว่าก็ไปเข้ามือ เชสนี่ฮะ Juventus จะ บุกมาต่อต้องเร่งทำประตูตีเสมอมาก่อนนะในฐานะเจ้าบ้านก็คงจะไม่ดีงามนักนะถ้าแพ้แล้วก็พลาดได้แต้มในแมตช์นี้นะ แล้วก็ยาวมาตรงนี้คริสเตียโน่เข้ากรอบไปโทษโอ้จะฝ่าไปแต่ว่าโดนลินเดเลิฟขวางไว้ได้ฮะและ ก็จะโต้กลับคืนกันบ้างฮะทางฝั่ง Man United ฮะกรีนวูด เล่นกับวานบิซาก้าจะยาวลูกนี้ติดบล็อกและก็เป็นบอลของ Juventus ครับคริสเตียโนโรนัลโดไหลลูกนี้เอาดีบาร่ามีพื้นที่โล่งๆจะได้ยิงหรือเปล่าดีบาร่าจะหักเข้ามาให้เพื่อนโอ้แต่ว่าโดนจิ้มบล็อกขวางไว้ได้โดยแม็กควายฮะแล้วก็ไปเข้ามือเดแค Man United ก็ยาวขึ้นมา แล้วก็เป็นบอล ของ Juventus กันต่อเนื่องบรูโน่ไปที่มาติชอเล็กซานโดรมาที่ดีบาร่า ดีบาร่ามาถึงอเล็กซานโดร กลับไปลาบิโอ โอ้โหพวกนี้พยายามจะเปิดติดวานบิสก้ายังบอลไม่ได้บอลวานบิสก้าบังบอลกันไว้ก่อนจะทำยังไงกับ สถานการณ์ในตอนนี้แล้วก็ชากเอาตัวรอดมาได้บอลไปถึงเดเคอา ยังเล่นหน้าประตูวาเสียวป็อกบาได้มาลินเดเลิฟมาถึงวานบิสก้า เกมก็ผ่านพ้นไป1ชั่วโมงอะหรือ60นาทีในเกมกันไปแล้วอะ Manchester United ยังคงนำ Juventus 1-0 ตั้งแต่ครึ่งแรกเลยฮะในลูกนี้ Man United โยนยาวมาแต่ออกข้างไว้ Juventus ก็จะได้ทุ่ม เริ่มมีการแก้หมากแก้เกมกันแล้วทั้งสองฝากฝั่งเลยฮะ Juventus ก็ ทั้งฝั่ง Juventus และ Manchester United แล้ว โอ้แล้วก็พบว่า โรนัลโดขึ้นมานะว่าบาดเจ็บนะ แต่ก็ยังไม่ได้ออกครับคนที่ออกเป็นดิบาร่าแล้วก็เอาโมราต้าลงมาแทนนะส่วนทางฝั่ง Manchester United เอามาติชออกและส่งเฟร็ดลงมาลุยกันต่อฮะ แต่ต้องมาดูกับอาการบาดเจ็บของโรนัลโดว่าจะกระทบต่อเกมมากแค่ไหนแต่ยังอยู่ในสนามนะตอนนี้ แล้วนี้อเล็กซานโดลุยมา ทางด้านซ้าย ครอบครองบอล หักไปที่แรมซี่จะซัดลูกนี้ติดบล็อก เป็นบอลของ Manchester United นะเฟร็ดเล่นกับ แองโทนีมาเซียล มาที่บรูโน่มาเอาแมนยูมาดีเติมมาทางขวาวานบิสก้าลากกระชากเข้ากรอบเกโทษเปิดเข้าในซัดนี่โอ้โหเรียบร้อยฮะเอาตอนนี้หนีห่างเป็น 2-0 แล้ว Manchester United นะทีมเยือน แล้วก็เป็นใครอะเดี๋ยวขอดูรายชื่อชัดๆโอ้โหเป็น เมสันกรีนวูดนะ ทำให้แฟนผีแดง ทีมเยือนมากันก็เยอะเหมือนกันนะที่สนาม Juventus แห่งนี้ ดีใจกันกอดกันต่อเนื่องนะกับลูกที่ 2 ลูกนี้ ของ Manchester United แล้วก็เป็นการยิงของกรีนวูดหักเข้าไปนี้โอ้โหแล้วก็ไปเข้าทางกรีนวูดได้เหมือน ยิงเข้าไปเลยฮะ มาเข้าเท้าพอดีฮะ แตะแปรโด่งนิ่มๆฮะ ผ่านเชสนี่เข้ากรอบประตูไปเลยฮะเอาตอนนี้ Manchester United หนีห่างเป็น 2-0 แล้ว ผลงานดีจริงๆนะแมนยูกับการแข่งขัน PP Premier League ตอนนี้พวกเขามีอยู่ 3 แต้มนะแข่งกันมา 2 วีคถ้าแมตช์นี้ชนะมีผลแบบนี้ก็จะบวกอีก 3 เป็น 6 แต้มเลยนะถือว่าแต้มสูงมากๆนะแข่งไป 3 แมตช์นะ ส่วน Juventus เพิ่งมี 2 แต้มมาตอนนี้ ก็ถ้าแพ้ต่อก็ต้องสู้กันต่อไปฮะ แต่ตอนนี้ Juventus 0 Manchester United 2 แล้วฮะแล้ว Juventus ก็ ต้องเร่งฮะเผื่อจะได้ประตูตีไข่แตกมาก่อนนะมาดูนะว่าจะทำได้ดีแค่ไหนฮะคริสเตียโนโรนัลโดมาแตะให้อเล็กซานโดเอาลูกนี้กระดกมา แล้วก็เป็นบอลของ Manchester United นะ แอนโทนีมาเซียลหักกลับไปป็อกบา กรีนวูดเล่นกับมาเซียล เอาลูกนี้ไหลมาบรูโน่จะไหลโอ้โหจะยิงเองแต่ว่าโดนฉกแย่งไปได้ก่อนนะก็เลยเป็นบอลของ Juventus จะโต้กลับไปอะแล้วยาวมานี่เอาแรมซี่เติมมาทางด้านซ้ายโล่งๆเก็บบอลได้เอาละตอนนี้ แรมซี่จะทำอย่างไร ภาพค้างเป็นหนึ่งแต่ว่า ดูเหมือนจะเป็นฟาวล์อะ ลาบิโอได้รับใบเหลืองแล้วลูกนี้ จังหวะนี้ ก็จะเป็น Manchester United ได้ฟาวล์จะเตะยาวขึ้นไป ก็แก้มา แก้แผนการเล่นแก้เกมกันต่อทางฝั่ง Juventus ตอนนี้ ตามห่างถึง 2-0 กับเวลาที่เหลือไม่มากแล้วน่าจะสถานการณ์ยากจริงๆที่จะกลับมาได้แต่ ก็ต้องได้ลูกแรกมาก่อนนะก็อาจจะพอมีลุ้นมาดูนะว่า จะเป็นอย่างไรฮะ แต่ตอนนี้เป็นบอลของ Manchester United ฮะ ฟานบิสซาก้าเลี้ยงมา ฟานบิสซาก้าเลี้ยงลุยมาต่อเนื่องโหหักกลับไปก่อนที่ป็อกบาแล้วก็แมนยูคงไม่เร่งแรงมากนะถ้าครองบอลไว้ได้ก็จะ นำไปสู่ เป้าหมาย ที่พวกเขาตั้งไว้ ก็คงจะไม่ถึงขั้นว่าชนะห่าง2ลูกแบบนี้แล้วแต่ก็ทำได้แล้วในวันนี้ Manchester United กำลังจะเก็บแต้มโอ้โหแล้วลูกนี้ไหลยาวมาบูโน่ ยังคงของบอลไว้ก่อนบูโน่ ลูกนี้โอ้ยังเบียดแย่งโอ้แล้วก็เป็นฟาวล์ด้วยฮะแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ฟรีคิกอีกต่างหากฮะในระยะได้ลุ้นเลยฮะแล้วก็เป็นเขาคนนี้บรูโน่ จะมายิงให้โรนัลโดดูครับว่าเขาจะ ยิงยังไงฮะถ้าเข้าขึ้นมาก็ แทบจะตอกฝาโลงปิดเกมนี้ไปเลยฮะ
C'è un cambio nelle file della formazione di casa.
เปลี่ยนตัวผู้เล่นน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วของทางฝั่ง Juventus โหแล้วก็ทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ให้โอกาส คาวานี่บ้างอะลงมาในสนามเผื่อจะได้กันสักประตูอะ แต่ว่าตอนนี้เป็นฟรีคิกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะจะเป็นใครยิงเป็นบูโน่ยิงตรงนี้โอ้โหเหมือนจะเช็ดคานออกไปนิดนึงหรือเปล่าเดี๋ยวมาดู ภาพย้อนหลังภาพช้าอีกสักครั้งอะ ได้ตะบันปั่นเข้าไปลูกนี้ เป็นปัดหรือคานนะโอ้โหเป็นเด้งคานจริงนะคานบนนะแล้วก็บอลเด้งยาวออกไป ก็เลย เป็นตั้งเตะมาเกือบจะได้ประตูหนีห่างเป็นลูกที่3มาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดแต่ว่า ยังคงที่ไว้ที่2ลูกตอนนี้กับช่วง5นาทีสุดท้ายของเกมนะ เรามาดูผลงานแมตช์ที่แล้วของทั้งคู่กันสักหน่อยฮะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไลป์ซิกมา 2-0 นะในแมตช์ที่แล้วส่วน Juventus บุกไปเสมออินเตอร์มิลานมา2-2 นะ แล้วก็มาตรวจสอบโปรแกรมแมตช์หน้ากันนะว่ามีแมตช์ไหนให้ดูกันบ้างฮะทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีบิ๊กแมตช์รออยู่อีกแน่นอนแล้วกลับไปเล่นในบ้านนะจะต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ฮะส่วน Juventus ก็จะบุกไปเยือนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็เป็นบิ๊กแมตช์เช่นกันนะโหน่าดูน่าชมจริงๆฮะทั้ง2แมตช์ แล้วก็ติดตามกันได้ฮะกับ PP Premier League ติดตามกันไปยาวๆจบฤดูกาลนะมาดูนะว่าใครจะเป็นแชมป์นะกับ20 ทีมแกร่งที่เราคัดมาเล่นกันเป็นลีกนะ แล้วก็ตอนนี้ เข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วฮะเวลาก็หมดแล้วสำหรับ Juventus คงไม่มีอะไรพลิกแพลงไปจากนี้แถมล้ำหน้าอีกต่างหากจังหวะนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับ แฟนผีแดง Manchester United ด้วยฮะที่กำลังจะได้ 3 แต้ม ไปบวกอีกฮะในเกมนี้ ก็ส่ง ฟันเดอร์เบกลงมาทีหลังฮะ ทด 3 นาทีในเกม นี้ในครึ่งหลัง วานบิสก้าโยนยาวขึ้นไป ก็เป็นบอลของ Juventus จะได้สักลูกตีแค่แตกปลอบใจมาบ้างหรือเปล่าโมโรต้าได้มาตาไหลมาอเล็กซานโดร เอสโดกลับไป อยู่ที่โมโรต้าหักมาริคริสเตียโนโรนัลโดไม่ทันนะไม่ได้บอลและลูกนี้เป็นบอลการครอบครองของยูไนเต็ดนะ แม็กไกวไปถึงเฟรดแล้วก็กรรมการเป่านกหวีดจบสิ้นเกมนี้ไปแล้วฮะเอาเป็นว่า Manchester United ทำได้ฮะคว้า 3 แต้ม กลับบ้านไปเลยในแมตช์นี้ ส่วน Juventus ก็ไร้แต้มฮะต้องสู้กันต่อไป เกมนี้ก็จบตามนี้ฮะ Juventus 0 Manchester United 2ฮะ เดี๋ยวไปชมมาแล้วทั้งประตูนะในช่วงท้ายสำหรับผมแล้วลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าลำลากันไปแล้วสวัสดีครับ
Really delighted with that goal, I'm sure he is.
It's a fine United move in the making. And he's made headway. And a goal! 1-0 it is! They've been pushing for the opener, and now they have it. And a goal! They've added to their lead. Much needed security.